งานอาชีพที่ใส่ใจคุณภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา
งานอาชีพที่ทำให้เราได้สนุกไปกับงาน
งานอาชีพที่ฝึกให้เราเข้มแข็งและอดทน
งานอาชีพที่เพิ่มทักษะให้เราก้าวหน้าไปไกลกว่าเดิม
งานที่ทำให้จินตนาการของเราไปไกลแบบไม่สิ้นสุด
มาร่วมสานฝันกับพวกเรา
วิทยาลัยเทคโนโลยีดอนบอสโก